ครับวันนี้สิมาเบิ่งการปลูกยางนาครับผม ปลูกระยะประชิดนะครับผม เพื่ออีหยังประโยชน์จังใดเฮากะไปถาม เจ้าของไร่เบิ่งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับนี่ก็คือ อ่าเจ้าของไร่นะครับผม
อืม
เฮากะมาเบิ่งว่าการปลูกยางนาปลูกยังไงตอนนี้เป็นต้นน้อยอยู่ครับผม ให้ถามนะครับว่าเป็นหยังคือปลูกยางนาระยะประชิดจังซี่ครับ ประมาณเมตรหนึ่งแม่นบ่
ประมาณนั้นนะครับ กะเอา อั่น คือ <laughs> บักจกเราขุดอะมันส่ำเนี้ย มันประมาณเมตรหนึ่งพอดี เราขุดเลยแล้วก็วางบักจก ปลูกต่อปลูกต่อเลย ที่ปลูกประชิดญ้อนว่า อั่น อยากให้เขาต้นตรงครับ ต้นตรงแล้วมันให้มันสูง สูง อั่น อั่น เกลี่ยกัน ประมาณเมตรหนึ่งนี่ครับ นี่ประมาณเมตรหนึ่งครับผม อั่น ที่เราปลูกชิดชิดนี่เราก็หวังว่าสองสามปีอันหน้านี่สิได้เก็บเห็ดระโงกครับ
เห็ดละโงก
เพราะว่า
แซ่บเด้เหลืองๆกันบ่ครับ
แม่น ผู้เฒ่ามักเก็บเห็ด อยู่บ้านเลาก็เบิ่งแต่
<laughs>
อั่น คลิปเก็บเห็ดนี่นะ ก็เลยแบบว่าลอง อั่น ปลูกชิดชิดให้ เบิ่งแล้วเดี๋ยวจักปีหน้าเราสิเอาเชื้อเห็ดมาโรยนี่นะ อันนี้บ่ได้ใส่เชื้อมา
ต้นต้นซ้ำนี้เนี่ยปลูกได้โดนบันไดแล้วครับ ยางนานี่
อั่น ประมาณเดือน เดือนหนึ่งแหละครับ เดือนกว่ากว่า
เดือนหนึ่งเนาะครับผม
แม่น
เดือนหนึ่งได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ใส่ปุ๋ยยาไปครับนี่
ใส่แหล้วครับ ปุ๋ย อั่น เราก็ใส่ปุ๋ย อั่น อั่น เคมีแหละครับ อั่น สูตรเสมอ สิบห้า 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 เที่ยเดียว
โอ้นะครับเนาะ
ตอนที่มันแตกกิ่งซี้ แตกเราใส่ เราใส่เลย
โอ้โซนนี้ก็สิเอาเป็นป่ายางนาได้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
ป่ายางนาก็สิได้เป็นโซนยางนาเนาะ
อีกประมาณจักสองสามปีครับ มันก็สิ อั่น ต้นสูงแล้ว คันมันบ่ตายเนาะ แต่เราปลูกมานี่แบบก็รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ เฮาก็ท่าเบิ่งเรื่อยๆครับผมว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ
ประมาณ
ยางนาระยะประชิด
มีบางต้นก็ถูก อั่น เครื่องตัดหญ้าแหน่ <laughs> เหลียวบ่เห็นซี้นะ
ช่วงนี้หญ้าก็สิบ่ขึ้นแล้วล่ะติลมหนาวเริ่มมา
นี่ครับมาเบิ่งนี่
อันไหนครับ
จั่งต้นนี้ถูกเครื่องตัดหญ้า
ต้นนี้ถือเครื่องตัดหญ้าก็โป่งใหม่คือเก่านะครับ
อ่า มันโป่งออกมาข้างข้างใหม่จั่งซี้ครับ ยอดมันถูกเครื่องตัดหญ้า มาปลูกใหม่ใหม่
นี่นะครับ โซนนี้ก็สิเป็นโซนยางนาเนาะครับเนาะ
ประมาณครับ
ยางนาระยะประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเมตร
อ่า
อีกประมาณจักปีหน้า
ปีหน้า
หรือว่าจักหกเดือนผมสิพามาเบิ่งใหม่ครับผม
อืม
หวานเป็นยังไงครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปยางนาครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ฮะ